อ่ามื้อนี้สองกสิพาทุกคนมาเบิ่งเขาจะฝนเขาเนาะ เบิ่งสาวๆเพิ่นขาเป็ด ขาเป็ดใหญ่เป็ดใหญ่แท้เป็ดกาเนาะโตบักใหญ่พี่น้องคันอันนี้จักแสนนี่
สองแสนห้า
สองแสนห้าได้ละสามโลพุ่นเนาะ สำหรับค่าฝนเขาปีนี้สองพันยี่สิบสี่แม่นหนึ่งร้อยกระสอบต่อห้ากระสอบเด้อ พี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีเรื่องสิเซอร์ไพรส์หน่อยหนึงก็คือว่านางสามเพิ่นมาเยี่ยมยามเฮาแล้วเฮาก็เลยออกมาเยี่ยมยามเพิ่นคืน โอ้ยมื้อนี้หน้าสดเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ทาหน้าทาปากเลยหน้าก็บ่ได้แต่งปากก็บ่ได้ทาเอ้าคนเฮาเนาะมันก็มีมื้องามมื้อขี้ร้ายนำกันเนาะก็ว่ากันไป อ่ามื้อนี้สองก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเขาจะฝนเขาเนาะมื้อนี้ก็มาหน้านางสามพี่น้องหน้าแม่อีแม่คองอีแม่แกนเพิ่น และมาเบิ่งว่าปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ค่าฝนเขาอ่าเขาเอิ้นว่าค่า ค่าฝนเขาอะไรเนาะเพิ่นสิเก็บกันเท่าใด และมื้อนี้สิมาเบิ่งสาวๆเพิ่นขาเป็ดโตบักใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดของกินกินแลงพี่น้องนี่เป็นบรรยากาศหน้าอยู่ที่บ้านนาปงพี่น้องอันนี้มัน หน้าเขาเจ้าเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบิ่งนี้ก่อนเพราะว่าเบิ่งน่ะเสียงดังแฮงเสียงดังดังเขาพ่นเขาและพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ให้เบิ่งนำกัน เขาล่มพี่น้องคันเขาล่มเนี่ยนี่สิมีไผมาซอยอยู่บ่ มีคนใจดีมาซอยอยู่บ่แต่ว่าเขาล่มเนี่ยนี่แต่ว่านักได้นี่มือนั้นหน้าบางซุกหันยังบ่ได้นักปานนี้เนาะแต่แต่นี่นักแห้งนี่เขารู้สึกว่ามันมันเป็นห่วงห่วงมันจะนักดีเนาะคุณน่ะ เป็นบรรยากาศไทยหน้ายามแลงเด้อให้เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นมื้อชิวๆสบายๆ จังได๋นางสาม พี่อยู่พุ่น มันเสียงดังมันนี่ก่อนข้าวหนึงอยู่พุ่นมันเสียงดังโพด ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายคลิปอยู่หั่นหลาย จักหน่อยจังสิย่างออกไปเบิ่งเขาจะขาเป็ดนี่สมมุติว่าผู้ว่าให้ให้มาเกี่ยวข้าวซอยแนวนี้สิเกี่ยวซอยบ่หรือสิปบเลย
ข่อยข่อยเลิกกับผู้บ่าวเลย
เลิกกับผู้บ่าวเลยแม่นบ่
บ่
ฮะ แล้วว่าจังได
บ่เข้าใจคือกัน
ถ้าสบายดีพี่น้องเนี่ยติล่ะ
สบายดียังจื่อกันได้อยู่บ่น้อ
อ่า
แจ้งบ่มี
งามแล้วแสงซ้ำนี่นะเออ เป็นจังไดไปอยู่ไสมารายงานแหน่
อยู่เพื่อนบ่ได้ไปไส
อยู่เฮือน จำเป็นจังไดไปไปอยู่อันนั้นฝั่งนั้นมา
อยู่แต่เพื่อน ก็ คือจะให้อธิบายจั่งใด
อธิบายจังไดกะม่วนขึ้นฮอดบ้านก็เลยมาอยู่บ้าน
พอตอนอธิบายจะอธิบายให้ฟังแล้ว
เออบ่เขาเสร็จยังกินนี่ค่ะเฮ็ดยังแหน่
เขาสิเฮ็ดก้อยเป็ด
เฮ็ดก้อยเป็ดแม่จะก็ออกมาบ่คือบ่แม่จ้ะ
มา ไม่แก้เถอะเด็ก
มีแต่อีแม่แกนอีแม่เพ็ญบ่มา
แม่ แม่ขอยอยู่ไทย
อ้าวแม่นบ่
แม่เพิ่นเมื่อแล้ว
เอาเมื่อลงปานใด
เมื่อใดข่อยเมื่อที่หา
เออบ่
แม่
โอเคสันไปจะมาย่างไปเบิ่งเขาจะคนเขาเนาะเพราะว่าเห็นเขามันงามหลายก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศคันเขาแนวนี้เฮาก็อยากย่อมคือกันเนาะแต่เขาก็สิมาเล็มเอาหั่นแหละแต่ว่าห่วงมันบ่งามๆนึงใดไป
เพราะว่ามันจมน้ำมันล่ะ
ย่างขามา เออมันอยากจมน้ำนี่แม่นนทางบ้านนาโป่งพี่น้องว้าบรรยากาศบ่ดีเขาไปในเสียงมันดังก็เลยว่า เออ เดี๋ยวไปเบิ่งเบื้องข้างย่างเบื้องใดอู้เขาเขาฝนแล้วเขาเอาเขามานี่บ่
แม่
เขามากองอยู่ในปกติเราว่าเราได้ปีละร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบแต่ปีนี้ได้ร้อยปลายหน่อยนึงแต่ก็มาลุ้นนำกัน เวลาเขาเจ้าเกี่ยวเขาพ่นเขานี่เฮาวินาทีที่พ่นเขามือนี้แหละเป็นมือที่ตื่นเต้นที่สุด ที่หลายคนตั้งตาตั้งใจว่า เออเฮาสิได้เขาซะได้เนาะปีนี้ค่ะมาเดี๋ยวเบิ่งนำกันผู้ใดก็ตั้งตาตั้งใจรอโอ้มีข้าวเจ้านำบ่นี่โอ้แล้วใส่ข้าวเจ้านำสมพ่อว่านี่ข้าวเจ้าเบิดนี่โอ้ยข้าวเจ้าแล้วก็มีหูแล้วซั่นบ่สิมาซื้อ
ไป
แล้วขายแม่นบ่แล้วตั้งปลูกขายติดีได้สามหกเก้าสิบสองสิบห้าสิบห้าสอบแล้วนี่ทุกคน ไปไปไปเบิ่งอยู่หลังเนาะว่าเพิ่นจังใดแนวใดนี่โอ้กินข้าวคักแท้มาเบิ่งสาวๆเพิ่นขาเป็ดขาเป็ดใหญ่เฮ็ดก้อยเป็ดบ่
แม่
เฮ็ดก้อยเป็ดเลี้ยงเลี้ยงอ่าผู้บ่าวมา
เขาบอกเขาซอย
เออเลี้ยงผู้บ่าวมาค้นเขาซอยถ้ามิตรว่าสิมาค้นเขาซอยก็เลยว่าโอ้ยผู้บ่าวหลายแหละบ่จำเป็นต้องมีเฮาก็ได้ <laughs> เป็นบรรยากาศการปนเขาเด้อพี่น้องเสียงดังเนาะไปแบกแม่
โย
<laughs> ให้ไปแบกเขา
โอ้ยยืดตรงซื่อๆซะ
แก่ละหันมามาเบิ่งบรรยากาศกันค้นเขาป้าหลายแต่เขาเพิ่นมีทั้งเขาเหนียวเขาเจ้า
ข้าวเหนียว
โอ้นี่พี่น้องเขาเหนียวโอ้มาเบิ่งเอ๊ะเอาคนใส่ไหนเนาะ เฮ็ดหยังกินนี่เป็ดนี่
ก้อยเป็ดก้อยเป็ด
ก้อยเป็ดเป็ดเลี้ยงเองบ่
บ่ซื้อน้ำยา
เออซื้อน้ำยา จะก็เป็นเซเนาะลกเป็ด
ไหวซุก
อันนี้อันนี้
ไหว
มันมามันมาน้องคนได้ห่าง
บ่
มัน
เว้ย
เกิดย่างคักแน่เว้ยจะแม่นนี่
แม่นบ่
มันมาน้องซะแน่
คือกันซะบ่
เบิ่งดังหลังนะบางเทื่อนะ
เออ เป็ดใหญ่แท้เป็ดกาเนาะโตบักใหญ่พี่น้องคันอันนี้จักแสนนี่
แม่ สองแสนห้า
สองแสนห้าได้ละสามโลพุ่นเนาะ
ได้ได้พี่เลยเป็นหรอ
เป็ดกับพี่ฟี่เอง
อยู่ไทยโต๊ะละห้าร้อย
เออ
ห้าร้อยบ่ ห้าร้อยบ้านเขาก็พอซื้อแล้วมันสี่ อันนี้แล้วนี่
เนาะ เทียบกับค่าของชีพบ้านเขากับบ้านเฮา
แม่
อ่าจะก็เป็นเซเนาะลงเป็ดไปอยู่ไทยมาแล้วเป็นเฮ็ดทุกอย่างเด้อ
คอยเป้เตเล่าแล้ว
บ่
แต่คอยยีข้านเฮ็ด
โอ้ยแต่อีต้นเนาะ ข้าวเจ้าเพิ่นแล้วแล้วพี่น้อง ย่างข้าวเหนียวเนาะบาดนี้
สองศอก
สองสอบบ่
สองศอก
แบ่งพูดแม่นบ่ต้นต้นนี้แม่นช่วงเวลาที่เฮาถาแบ่งพูดแม่นบ่
หน้าบริเฮ็ด
ซา
ตัวนี้อะไรใส่บ่ เอาใส่ เอาตัวได้ก็ได้เออไม่เป็นไร
อันเด้พี่น้องเพิ่นแล้วแล้วเนาะ
อันนี้ค่ะ
คือคือแบบเพิ่นพ่นเขาจังซี่หั้นนะคือคนลาวเฮ็ดเฮ็ดนาเนาะเขาจะเกี่ยวข้าวที่ข้อดีของการเกี่ยวข้าวโดยใช้แรงงานคนมันมันดีมันง่ายโดยที่ว่าเราได้เฟืองหั้นเด้เรามีได้เฟืองแบบนี้เนาะไปไว้ใช้เลี้ยงงัวเพราะว่าลาวเราหั้นบ่มีเทคโนโลยีแบบว่าเออส่วนหลายอยู่ไทยเขาจะใช้ รถอัดเฟืองเนาะมันก็สบายอีกแต่นี่เราบ่มีรถเราก็มาเฮ็ดจั่งซี้เราได้เฟืองเป็นกองเลยหั้นนะ สำหรับค่าฝนข้าวปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ แม่นหนึ่งร้อยกระสอบต่อห้ากระสอบเด้อเสียค่าเข้ามาฝนจั่งซี้เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายออกมาหาสาวๆมาส่งเพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นหน่อยหนึงเนาะแล้วก็มาเบิ่งเขาฝนข้าวเลยแล้วมื้อแลงนะสาวเพิ่นก็สิเฮ็ดลาบเป็ดให้กินแต่ว่าสาวหอมคือสิบ่ได้กินข้าวนำเพราะว่าสิไปบุญธาตุหลวงพี่น้องบ้านนอกสิไปบุญธาตุหลวงเด้อจังได๋ก็ติดตามเบิ่งว่าบุญธาตุหลวงนี่มีหยังแหน่ปีนี้ก็อย่าลืมติดตามสำหรับสรุปง่ายๆคือการพ่นข้าวเนาะ ก็ ร้อยกระสอบต่อห้าสอบเสียให้เขาเจ้าค่าฝน อ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เจอกันใหม่เด้อพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าเจอกันใหม่เด้อสำหรับมื้อนี้สองต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วก็ขอบใจทุกคนที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็ขอบใจทุกคนที่กด Super Thanks ให้สาวห้องเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อสาวบ๊ายบาย จะสิเอาปิ้งไก่กับบังข้าวหลามอยู่เวียงมาฝาก <laughs> เขากำลังสิเปลี่ยนพี่น้องเปลี่ยนคนเขาเจ้าเขาเขาเจ้าแล้วแล้วเขากำลังสิพ่นเปลี่ยนข้าวเหนียวบัดนี้ หน้าเพิ่นแม่นเบิดนี่อยู่นี่ปกติเพิ่นได้ร้อยป้ายสอบร้อยสี่สิบปีนี้เพิ่นกะลุ้นคือเก่าอยู่ว่าสิได้จักสอบเนาะ อ่ะ